ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับซ่องพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาสอนทำบั๊กแล้วก็มีจุดแอบด้วยนะครับน้องๆก็คือมีจุดทำบั๊กด้วยแล้วก็มีจุดแอบด้วยนะครับเนาะเอาไว้ไต่แรงแดงนั่นเองนะครับน้องๆเออช่วงนี้นะครับก็รีแรงแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ขึ้นแรงยากมากนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับเนาะว่าทำบั๊กยังไงนะครับแล้วก็ ไต่แรงยังไงนะครับให้ขึ้นแดงเร็วที่สุดนะครับน้องๆแล้วก็จุดแอบอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะให้เพื่อนเราไม่เห็นหรือว่าให้คนที่เป็นศัตรูเรานะครับไม่เห็นนั่นเองนะครับน้องๆเออก็แบบว่าเราจะได้ขึ้นแดงเร็วๆนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็การทำบั๊กนะครับก็ไม่ได้โกงชาวบ้านนะครับน้องๆก็คือจะไม่ได้โกงแบบเพื่อนๆจนเกินไปนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นการทำบั๊กแบบเล็กๆน้อยๆนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีทริคอะไรต่างๆ มากมายด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเอาไปหรือว่าเอานำกลับไปทำนะครับน้องๆก็คือได้ขึ้นแดงแน่นอนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับน้องๆก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะไปสู่ แปดหมื่น sub กันนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับพี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน sub แล้วนะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเออมาน้องๆงั้นไม่พูดมากนะครับน้องๆงั้นเราไปอยู่กับบั๊กตัวแรกหรือว่าจุดแอบจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับพี่มาสอนจุดแอบหรือว่าสอนจุดทำบั๊กนะครับน้องๆก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะในคลิปนะครับน้องๆก็คือไม่ได้มีจุดเดียวนะครับน้องๆก็คือมีจุดแอบเยอะแยะมากมายแล้วก็จุดทำบั๊กเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆมาอยู่กับจุดแรกของเรานะครับน้องๆก็คือเป็นจุดลงไฟฟ้านั่นเองนะครับเนาะก็เป็นจุดนี้เลยนะครับน้องๆเออก็แบบว่าจุดนี้นะครับก็คือเราจะขึ้นไปหลังคานะครับน้องๆคือแบบว่าเราจะขึ้นไปแบบบนหลังคาโรงไฟฟ้าเลยนะครับน้องๆก็คือขั้นแรกนะครับต้องตั้ง ice wall แบบนี้ก่อนนะครับสองลูกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ขั้นตอนนี้นะครับน้องๆก็คือโดดมาประมาณนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็การขึ้นมาแอบจุดนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าต้องได้ใช้ ice wall นะครับสามลูกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับเราจะมาตั้งตรงนี้นะครับน้องๆเออเพื่อจะขึ้นไปบนหลังคาโรงงานนะครับแต่นะครับน้องๆก็คือแต่ใครอยากอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คืออยากแต่พี่นะครับอยากไปบนหลังคานะครับน้องๆเออพี่ก็จะเลยจะแบบว่าจะโดดไปบนหลังคานะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับก็เปิดโคโน่แล้วก็วิ่งกระโดดไปแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมาอยู่บนหลังคาแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็เป็นอีกจุดแอบจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนเราหรือว่าศัตรูเรานะครับไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับเนาะเพื่อนเรามองเห็นอยู่นะครับน้องๆก็คือแต่ศัตรูนะครับไม่เห็นเราแน่นอนนะครับแล้วก็เราสามารถยิงศัตรูนะครับได้รอบทิศเลยนะครับน้องๆแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับน้องๆก็เป็นจุดนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราเห็นศัตรูด้านซ้ายมือนะครับเราก็มาแอบตรงนี้ได้นะครับน้องๆเออแต่จุดนี้อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดแรกนะครับน้องๆก็คือเอาไปทำกันได้นั่นเองนะครับเนาะก็เอาไว้ไต่แรงแดงนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับจุดแอบจุดแรกตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ ไปจุดที่สองกันเลยนะครับน้องๆสำหรับจุดที่สองนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็วิ่งมาตรงเครื่องดีดตรงนี้เลยนะครับก็เป็นโรงเก็บเครื่องบินนั่นเองนะครับเนาะก็ให้น้องๆนะครับเล็งตามพี่เลยนะครับเล็งประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ดีดมาเลยนะครับน้องๆเมื่อเราดีดมานะครับมันจะมาตามต้นไม้พอดีนะครับเนาะแล้วก็มันจะเป็นจุดแอบเลยนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือไม่มีใครเห็นเราแน่นอนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดที่สองนั่นเองนะครับที่หลายๆคนนะครับยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นจุดแอบตัวนี้เลยนะครับก็สามารถมาแอบกันได้นะครับเนาะแล้วก็เอาไว้ไต่แรงแดงกันได้นะครับแล้วก็ไปต่อที่จุดที่สามกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับจุดที่สามนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมาแอบอยู่ปล่องไฟแบบนี้นะครับก็มาแอบได้นะครับแต่วิธีลงนะครับพี่มีนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนนะครับโดดลงไปก็เสียเลือดนะครับแต่พี่มีวิธีลงนะครับน้องๆก็คือให้เพื่อนๆนะครับมาอยู่แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็โดดลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือเราจะไม่เสียเลือดเลยนะครับน้องๆเออก็เป็นแบบนี้นะครับแต่เพื่อนเรานะครับน้องๆอาจจะเสียเลือดนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับทำได้ทุกจุดนะครับเนาะไม่ใช่ว่าทำได้แต่ปล่องไฟนะครับน้องๆก็คือทำได้ทุกจุดนั่นเองนะครับที่เราอยู่บนสูงๆนั่นเองนะครับน้องๆก็คือโรงงานนาฬิหอนาฬิกาหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับก็ทำได้หมดเลยนะครับน้องๆก็คือโรงงานนะครับก็เดี๋ยวพี่โดดให้ดูเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆลงมาจะไม่เจ็บตัวแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการกระโดดที่สูงนะครับแบบไม่เสียเลือดนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับจุดจุดนี้นะครับหรือว่าการทำแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าหลายคนนะครับไปแอบที่สูงแล้วก็ลงมาก็เสียเลือดนะครับน้องๆก็คือแบบนี้นะครับจะไม่เสียเลือดนะครับแต่เราต้องมีเพื่อนคนนึงนะครับน้องๆแล้วก็การทำแบบนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับเนาะสำหรับการทำแบบนี้นะครับก็สามารถไปทำกันได้นะครับน้องๆเพื่อเอาไว้ไต่แรงแดงเลยนะครับเนาะแล้วก็ไปต่อที่จุดที่สี่กันเลยดีกว่านะครับน้องๆสำหรับจุดที่สี่นะครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับน้องๆก็คือโรงสีนั่นเองนะครับน้องๆเออก็เป็นจุดนี้เลยนะครับสำหรับจุดที่สี่นั่นเองนะครับเนาะก็จุดนี้นะครับต้องเปลืองไอวอลนิดนึงนะครับน้องๆเพื่อจะขึ้นไปบนหลังคาตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อเราขึ้นมาบนหลังคาตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเราสามารถยิงศัตรูนะครับได้รอบทิศเลยนะครับน้องๆแต่นะครับเนาะก็คือแต่ศัตรูนะครับก็สามารถยิงเราได้เหมือนกันนะครับแต่แบบว่าเราถ้าเราไม่ยิงศัตรูก่อนนะครับน้องๆก็คือศัตรูไม่เห็นเราแน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดๆนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากขึ้นโรงงานโรงสีแบบนี้นะครับอยากขึ้นโรงงานนะครับน้องๆก็คืออยากขึ้นหลังคาโรงสีนะครับเนาะก็สามารถมาทำกันได้นะครับแล้วก็เปลืองไอวอลด้วยนะครับน้องๆสำหรับจุดๆนี้นะครับพี่ไม่แนะนำดีกว่านะครับเนาะสำหรับจุดนี้นั่นเองนะครับน้องๆแต่ใครอยากขึ้นก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับน้องๆก็คือต้องใช้ไอวอลเยอะนิดนึงนะครับเนาะสำหรับจุดจุดนี้นะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับถ้าขึ้นมาแอบดีๆนะครับน้องๆก็คือขึ้นมาแล้วมานอนดีๆหรือว่ามาแอบดีๆนะครับน้องๆก็คือศัตรูไม่เห็นเราแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดแอบจุดหนึ่งที่ดีเลยนะครับน้องๆแล้วก็ไปต่อที่จุดที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับจุดที่ห้านะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็อยู่ที่หอดูดาวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับจุดที่ห้าก็เป็นแบบว่าบั๊กทำเล่นๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็นบั๊กแบบว่าเอากวนเล่นๆหรือว่าไว้ทำเล่นๆนะครับน้องๆนี่นะครับเมื่อเราวิ่งนะครับน้องๆก็คือแขนเรานะครับจะไม่ ขยับเลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับก็เป็นบั๊กเล่นๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็เป็นท่าวิ่งแบบว่าแขนไม่ขยับเลยนะครับน้องๆก็คือเราต้องถือระเบิดนะครับระเบิดค้นแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ปาขึ้นฟ้าไปได้เลยนะครับน้องๆเออแล้วก็แขนเรานะครับจะไม่ขยับเลยนะครับนี่นะครับน้องๆก็คือเวลาเราขี่สเก็ตหรือว่าเวลาเรานั่งอะไรต่างๆมากมายนะครับก็คือแขนเราจะไม่ขยับเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นบั๊กกวนๆนะครับน้องๆเอาไว้กวนเพื่อนๆได้แล้วก็เอาไว้ทำให้เพื่อนๆดูได้นะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือบั๊กตัวนี้นะครับจะอยู่กับเราจนจบเกมเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ไปอยู่ที่บั๊กที่หกกันเลยดีกว่านะครับน้องๆหรือว่าจุดแอบจุดที่หกกันเลยดีกว่านะครับก็ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะบอกนะครับว่าเป็นแบบว่าการทำบั๊กแบบนี้นะครับก็เป็นการเปิดตาล่านั่นเองนะครับเนาะก่อนที่จะทำนะครับน้องๆก็คือเราต้องมีเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็มีระเบิดนะครับสองลูกนั่นเองนะครับเนาะลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองแบบนี้นะครับน้องๆก็คือปาให้เราตายไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับนะไปซุปเราตรงหัวใจนั่นเองนะครับน้องๆก็คือซุปเราขึ้นมานั่นเองนะครับเนาะก็คือเราสามารถเปิดตาล่าได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเลยนะครับเนาะว่าเปิดตาล่ายังไงนะครับน้องๆก็คือเพื่อนเราซุปมาแล้วนะครับเราสามารถเปิดตาล่าได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปให้ดูนะครับเนาะไปตรงศพเราเลยนะครับน้องๆก็คือวิ่งไปตรงศพเราเลยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับน้องๆเออนี่เลยนะครับเราสามารถเปิดตาล่าได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับตาล่าของเรานะครับน้องๆก็คือไปต่อที่จุดที่เจ็ดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆสำหรับจุดที่เจ็ดนะครับก็แบบว่าเป็นแบบเอาไว้กวนเพื่อนๆละกันนะครับน้องๆก็คือเป็นการทำบั๊กแบบว่าไม่มีวันตายนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสำหรับถังระเบิดนะครับน้องๆก็คือไม่ใช่ทุกอันนะครับน้องก็คือไม่มีวันตายสำหรับถังระเบิดนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเมื่อเรากางโคโน่นะครับใส่ถังระเบิดนะครับก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับน้องๆเออก็แบบนี้เลยนะครับก็ทำได้ทุกถังนะครับในเกมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถังไหนก็ทำได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากทำกวนเพื่อนๆนะครับเนาะก็สามารถไปทำได้นะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับทำได้ทุกถังนั่นเองนะครับเนาะในเกมนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ทำได้ทุกจุดเลยนะครับในเกมที่มีถังระเบิดแบบนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคลิปของพี่นะครับน้องก็มาสอนทำบั๊กแล้วก็สอนจุดแอบเอาไว้ไต่แรงแดงนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับน้องๆแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบแบบว่าพี่สอนทำบั๊กแบบนี้หรือว่าสอนทำจุดแอบแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าต้องการอยากให้พี่ทำอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆก็คือยังมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆพี่ก็จะมาแจกตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวเนาะแล้วก็เพชรนะครับห้าร้อยสิบเพชรนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เมื่อวานนะครับพี่ก็ได้แจกบัตร Garena ไปแล้วนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ไปกดติดตามช่องสำรองพี่นะครับพี่ก็แจกไปแล้วนะครับเนาะ มูลค่า สามร้อย บาท หรือว่า หนึ่งพันหกสิบ เพชรนั่นเองนะครับน้องๆแต่นะครับใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ยังเหลือนะครับน้องๆก็คือพี่ทำกิจกรรมนะครับแจกบัตร Garena หนึ่งร้อย ใบนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ก็อดใจรอนิดนึงนะครับเนาะก็ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่บอกเลยนะครับได้ทุกคนนะครับน้องๆก็คือได้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับบัตร Garena นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับยังเหลือ เก้าสิบเจ็ด ใบกันเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆไว้ได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยละกันนะครับน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย